พี่ๆคนไหนนะครับที่กำลังตามหารถมือสองใช้งานสักคันหนึ่งนะผมแนะนำคันนี้เลยกับเจ้า TOYOTA YARIS หนึ่งจุดสอง Sport ตัวรองท็อปปี สองพันยี่สิบสอง นะครับกับเลขไมล์ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับเรื่องออปชันนะครับพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touch screen นะครับแอร์ออโต้เกียร์ออโต้แอร์แบ็กได้มาเจ็ดใบนะครับกับราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ เจ็ดพันสองร้อย สำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจนะครับอยากจะดูในส่วนของรายละเอียดรอบตัวรถนะครับบอกเลยว่าคลิปนี้ไม่ควรพลาด สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แล้วคนดูทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ผมเซลเบียร์อีกเช่นเคยนะ วันนี้เรามาอยู่กันกับเจ้า TOYOTA YARIS หนึ่งจุดสอง Sport ตัวรองท็อปปี สองพันยี่สิบสอง กับเลขไมล์ หนึ่งหมื่นหกพัน คันนี้นะครับผมได้สีขาวสวยๆเลยนะครับกับราคาออกใหม่ป้ายแดง เจ็ดแสน กว่ามามือสองตอนนี้เหลือเพียงแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพันสองร้อย บาทตลอดอายุสัญญาสำหรับพี่ๆคนไหนที่กำลังตามหารถอยู่นะผมบอกได้เลยว่าคันนี้อยากจะแนะนำจริงๆนะครับ มาครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับสำหรับเจ้า TOYOTA YARIS หนึ่งจุดสอง Sport คันนี้นะครับได้หน้าหล่อๆไฟหน้าเนี่ย Full แอล อี ดี ให้เรียบร้อยนะครับทะเบียนเดี๋ยวผมจดให้ใหม่นะเป็นกรุงเทพพี่ไม่ต้องห่วงโครงสร้างเดิมแท้รอบคันแน่นอนไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะครับผมในส่วนของรอยต่อรถนะครับก็แน่นๆแนบสนิทแบบนี้มาพร้อมกับล้อแม็กนะครับอลลอยขอบสิบห้าสี two-tone นะครับดิสเบรกได้เฉพาะด้านหน้าเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของซุ้มโช้คนิดนึงเนาะ ซุ้มโช้คนะครับ Mark ศูนย์ Mark คิว ซี อยู่ครบกระจกเดิมแท้ทุกบานนะครับยังไม่มีการแตกหรือว่าเปลี่ยนมานั่นเองกระจกมองข้างเนี่ยก็เปิดปรับปิดแบบไฟฟ้าให้ เรียบร้อยแล้วนะครับแต่จะเป็นสีดำนะจะไม่ใช่สีเดียวกับตัวรถนะครับเพราะว่าเพิ่มดีไซน์นะครับลูกเล่นให้ดูเด่นมากยิ่งขึ้น ในส่วนของกันศาสตร์ก็จะมีมาให้เรียบร้อยนะครับสันเหลี่ยมคมทุกอย่างชัดเจนหมดนะครับมือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคันนี้นะครับเป็นอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจมากพอสมควรน็อตเสาบีนะครับให้ดู ไม่มีการงัดแงะแกะเกาแม้แต่อย่างใดนะครับในส่วนของน็อตเสาบีสติกเกอร์แผ่นเพจทุกอย่างอยู่ครบนะครับภายในก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำทรงสปอร์ตเดินด้วยด้าย stitching สีน้ำเงินแบบนี้นะครับค่อนข้างที่จะสวยมากๆในส่วนของแผงประตูนะครับฝั่งคนนั่งข้างก็จะคุมโทน หมดเลยนะครับสีดำรองมือด้วยบุกนะเดินด้วยด้าย stitching สีน้ำเงินนะครับมาพร้อมกับที่รองมือตรงนี้ที่เป็นสีดำ piano black นะครับมือจับเนี่ยเป็นสีเทา metallic นะครับค่อนข้างที่จะสวย มากๆ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าออปชันทุกอย่างเนี่ยให้มาโอเค ให้มาเยอะให้มาไม่น่าเกลียดนะครับ กับราคานี้นะ อย่าลืมว่าเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ในรถเก๋งนั่นเองนะครับ เพราะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง นะครับ ถือว่าออปชันให้มาไม่ไม่น่าไม่น่าเกลียดนะ ในเรื่องของออปชันนะครับ ในส่วนของแผงประตูนะครับ ด้านหน้าด้านหลังเนี่ยก็ดีไซน์คล้ายกันเลยนะครับ แต่แค่ตรงนี้ด้านหน้าจะเป็นบุก แต่ตรงนี้จะเป็นในส่วนของชิ้นส่วนพลาสติกนะครับ แบบนี้จะไม่ใช่บุกนะ ในส่วนของผู้โดยสารตอนที่สองนะครับ ถึงแม้ถึงตัวรองท็อปเนี่ยก็จะเป็นชิ้นส่วนพลาสติกเหมือนกันนะครับสำหรับตัวรองท็อปตัวพรีเมียมเนี่ย แต่ในส่วนของโครงสร้างนะครับ ทุกอย่างเดิมแท้หมด ผมกล้ารับประกันกล้าการันตีนะครับ ไฟท้ายนะครับ เดิมแท้นะครับ ไฟท้ายเนี่ยจะเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding ค่อนข้างที่จะสวยมากๆนะครับ จริงๆ อยากให้พี่เห็นด้วยเนาะ ในส่วนของคันนี้นะครับ ก็เป็นตัว หนึ่งจุดสอง Sport นะครับ แน่นอนว่าสปอร์ตสมชื่อ สเกิร์ตนะครับ สปอยเลอร์ทุกอย่าง ducktail มีมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้ว กล้องถอยทุกอย่างมีมาให้ครบด้วยคันนี้ เปิดฝาโปร่งท้ายมานะครับ ให้พี่ๆดูในส่วนของโครงสร้างนะครับน็อตฝาโปร่งท้ายทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะครับ เดิมแท้หมดรางน้ำสปอตเมนาร์กมีให้เห็นแบบชัดเจนนะครับ กับไฟทุกอย่างนี่ไฟแท้เดิมเนาะไทโคยโตะนะครับโช้คอัพทุกอย่างเดิมสนิทนะ ไม่มีในส่วนของรอยรั่วซึม ไม่มีในส่วนของคราบน้ำมันออกมานะ แม้แต่อย่างใดนะครับ ในเรื่องของโครงสร้างเดิมแท้รับประกันตรงนี้ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของแม่แรงหน่อย แม่แรงนะครับก็มีอยู่ครบนะ ในส่วนของแม่แรงนะครับ ชุดปะยาง โครงสร้างเดิมแท้ทุกจุดนะครับ สปอตเมดอาร์คทางมะพร้าว มีให้เห็นแบบชัดเจน ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับ ด้านขวา เปิดประตูมาแล้วนะครับ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูในส่วนของเบาะนิดนึงนะครับ ฝั่งด้านนี้น่าจะชัดกว่า น่าจะสว่างกว่านะครับ ในส่วนของเบาะ จะได้เป็นเบาะหนังนะครับ สวยๆแบบนี้ไม่ค่อยมีการนั่งนะ ในส่วนของเบาะนะครับ ได้ดูจากตรงนี้เลยนะครับ ว่าไม่ค่อยมีการนั่ง นี่ยังแน่นๆอยู่เลยนะครับ ในส่วนของเบาะด้านหลังเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ได้มีในส่วนของลูกเล่นอะไรมาให้เพิ่มเติมเนาะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของช่องวางแก้วน้ำหรือว่าช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ คันนี้ไม่ได้มีมาให้ แต่ข้อดีเขามีเยอะนะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เปิดเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราวนกันมาดูนะครับ ในส่วนของน็อตเสาบีตรงนี้นะครับ สวยๆเดิมแท้ทุกจุด ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนตรงนี้ผมรับประกันนะ สติกเกอร์นะครับ แผ่นเพจทุกอย่างอยู่ครบนะครับ สติกเกอร์มอกสวยเดิมแท้ต้องแบบนี้นะครับคุณผู้ชม อันนี้คือสวยจริงๆนะ ในส่วนของแผงประตูนะครับ ฝั่งคนขับเนี่ยจะได้เป็นสีดำทั้งหมดนะครับ ในส่วนของปุ่ม Traction Control จะเป็นกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน แล้วก็ออโต้นะครับ แค่หนึ่งบานฝั่งคนขับนะครับ กระจกมองข้างเปิดปรับปิดแบบไฟฟ้ามีตัวปรับองศาให้เรียบร้อยเป็นแบบเม็ดไม้ยมนั่นเองนะครับ ในส่วนของเบาะคู่หน้านะครับ ก็จะเป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตแบบนี้นะ เดินด้วยด้าย stitching สีน้ำเงินนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับกับเลขไมล์หมื่นหกอันนี้เลขไมล์หมื่นหกจริงๆนะไม่มีการกอไมล์แน่นอนนะครับถ้ากอไมล์มารับรองว่าอยู่ได้ไม่นานแน่นอนนะสำหรับบริษัทของผม ในส่วนของกุญแจนะครับก็จะได้เป็นกุญแจเสียบแบบนี้เลย ขออนุญาตเสียบแล้วก็สตาร์ทรถให้พี่ๆดูเนาะ เรียบร้อยนะครับผม แบบนี้หน้าจอ optic ไว้เลขไมล์หมื่นหกนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction เปิดเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดนะครับรับสายโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์ได้ทั่วไปเลย ต้องบอกว่าสวยมากพอสมควรนะครับไฟหน้านะครับได้มาเป็นแบบออโต้เรียบร้อยแล้ว Full แอล อี ดี ด้วยออโต้ด้วยนะครับในเรื่องของหน้าจอทัชสกรีนมีมาให้ครบนะครับกล้องถอยก็มีมาให้รับรองในส่วนของ Android Auto ด้วยนะครับสำหรับตัวรองท็อปคันนี้ แอร์ก็ได้มาเป็นแบบออโต้นั่นเองนะครับสีดำ Piano Black นะครับออปชันเนี่ยต้องบอกว่าโยนมาจากรุ่นพี่ใหญ่ค่อนข้างที่จะเยอะนะนะครับนี่ในส่วนของปุ่มปรับแอร์นะครับปกติเราเลื่อนเนาะตรงนี้ไม่ต้องเลื่อนแล้วนะครับเรากดได้เลย แล้วก็ด้านล่างนะครับจะมีในส่วนของที่วางแก้วน้ำให้สองช่องแบบนี้นะครับแล้วก็เก็บงานมาอย่างดีเลยนะครับจะมีไฟ ambient light ให้ ambient light ให้ตรงนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับค่อนข้างที่จะสวยมากๆนะครับกับรถราคานี้นะได้เกียร์ออโต้นะครับ ซี วี ที เจ็ด speed นะครับผมแล้วสำหรับพี่ๆคนไหนที่ซีเรียสนะครับ คิดว่าโอ้น้องเครื่อง หนึ่งจุดสอง นะครับอืดขับไม่ไหวนะครับนี่ครับผมมีโหมด S ให้นะครับโหมดสปอร์ตมีมาให้เรียบร้อยนะครับหรือว่าจะเป็นโหมด B นะครับโหมดขึ้นเขาเนาะ ทางลาดชันก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับ ถือว่าประหยัดน้ำมันแล้วก็คุ้มค่าแน่นอนคันนี้อยากขับเร็วก็ได้นะครับแต่ถ้าเรื่องอัตราการเร่งเนี่ยอาจจะไม่ดีเท่าเครื่อง หนึ่งจุดหก นะครับหรือว่า หนึ่งจุดแปด นั่นเองแต่ถือว่าตอบโจทย์นะใน segment รถมือสองใน segment รถเออขออภัยนะครับใน segment เครื่อง หนึ่งจุดสอง ถือว่าตอบโจทย์มากพอสมควรในเรื่องของออปชันนะครับคอนโซลตรงกลางเนี่ยก็จะมีในส่วนของช่องเสียบอะแดปเตอร์มาให้นะครับหนึ่งช่องมีที่รองมือให้ตรงนี้อีกหนึ่งจุดเนาะ สวยๆแบบนี้ในส่วนของคอนโซลนะครับด้านหน้าก็จะเป็นสีเทา metallic สวยๆแบบนี้นะครับนี่ สวยจริงๆนะในส่วนของเพดานนะครับกันสากด้านบนก็ไม่ได้มีในส่วนของรอยเจิมเข้ามานะครับนี่ตรงนี้เดิมทุกจุดนะครับเผื่อมีพี่คนไหนเป็นอิสลามเนาะให้ดูนะครับว่าไม่มีในส่วนของรอยเจิมเข้ามานะแม้แต่อย่างใดนะครับโดยรวมต้องบอกว่าสวยมากพอสมควรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับที่ภายในห้องเครื่องว่าหัวน็อตทุกอย่างเดิมหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปรับชมมันได้เลยมาครับเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ภายในห้องเครื่องนะครับให้พี่ๆดูนะครับภายในห้องเครื่องเดิมๆนะครับแห้งๆแบบนี้ไม่มีในส่วนของคราบน้ำมันไหลออกมานะเครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์ฝาดำให้เรียบร้อยนะครับ วี วี ที ไอ อี นะครับผมในส่วนของโครงสร้างเดิมแท้ทุกจุดนะให้ดูได้ให้ดูได้เลยนะครับรอบคันคานด้านหน้านะครับน็อต ทุกอย่างไม่เคยไขแล้วสีเท่ากันหมดทุกจุดนะครับชิ้นส่วนพลาสติกไม่แตกไม่ลอกไม่ร่อนนะครับเพราะว่ารถเป็นปี ยี่สิบสอง นั่นเองเลขไมล์หกหมื่นนะครับขออภัยเลขไมล์ หมื่นหกพัน นะ คันนี้โครงสร้างเดิมแท้ทุกจุดนะครับฝาโปร่งด้านหน้าก็ไม่เคยมีการไขนะในเรื่องของน็อตนะครับ สวยๆแบบนี้ รูกลมทุกอย่างนะครับกลมเหมือนเดิม นี่ สวยๆเลยนะครับสำหรับรูกลมนะครับตอก Toyota ตรงนี้ด้วยด้านล่างซ้ายมือนะครับ แผ่นกันฉงนความร้อนเนี่ยก็ไม่มีรอยขีดข่วนเลยหรือว่าราขึ้นเนี่ยไม่มีเนาะถือว่าโอเคนะครับยางซีลทุกอย่างอยู่ครบเลย นี่โดยรวมถือว่าผ่านนะครับคันนี้ใช้ได้สภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับเลขไมล์ หนึ่งหมื่นหกพัน แล้วออปชั่นไม่น่าเกลียดแอร์แบ็กให้มาเจ็ดใบนะครับหน้าจอทัชสกรีนกล้องถอยทุกอย่างมีมาให้ครบเรียบร้อยแล้วนะครับกับรถราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทใน segment รถมือสองนะครับฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันสองร้อย เท่านั้นเองสำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ ห้า สาม สี่ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ ไลน์ แอดนะครับ แอท เก้า เจ็ด เจ็ด ดี แอล เอ วาย แซด นะครับผมติดต่อทักแชทกันเข้ามาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับผมเซลเบียร์ยินดีให้บริการพี่ๆทุกคนเลยสำหรับวันนี้นะครับถ้ามีตรงจุดไหนผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก่อนจากไปนะครับพี่ๆเหมือนเดิมเลยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆรถดีๆรถสวยๆแบบนี้นะครับกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนไว้ได้เลยวันนี้ผมเซลเบียร์ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ